ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับมารินีพยากรณ์นะคะ พบกันเป็นประจำค่ะสำหรับการดูดวงการงานการเงินความรัก ดูดวงเรื่องสุขภาพและข้อเสนอแนะตามราศีเกิดนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2562 ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นของชาวราศีกันย์ ซึ่งชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยาถึงวันที่ 16 ตุลาหรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกันย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปดูดวงกับหมอดูก้อยขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หมอดูก้อยวางไพ่ไป8ตำแหน่งเช่นเดิมค่ะแล้วหมอดูก้อยจะดูแบบหลักของทักษะพยากรณ์นะคะไพ่เราจะอ่านตามความหมายของไพ่อ่านตามตำแหน่งเพราะฉะนั้นขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตำแหน่งแรกค่ะ บริวารอายุเดชสี มุละอุตสาหะมนตรีและกาลกินีค่ะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใบตำแหน่งบริวารเนี่ย จะบ่งบอกถึงตัวตนความรู้สึกของท่านหรือคนที่อยู่ แวดล้อมด้วยกับท่านนะคะใบนี้เมื่อเป็นไพ่ราชาเหรียญ ไพ่ราชาเหรียญเดือนมีนาคมนะคะชาวราศีกันเนี่ยระวังจะเผชิญกับปัญหาที่มันยืดเยื้อมานานซึ่งท่านจะต้องใช้ความอดทนและอดกลั้นเป็นอย่างมากนะคะในการที่จะหาหนทางแก้ไข ตัวท่านเองเนี่ยเป็นเหมือนเป็นที่พึ่งแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่แล้วบางทีท่านจะเหนื่อยใจกับเรื่องส่วนตัวเรื่องการทำมาหากินของท่านอยู่แล้วแต่ท่านก็ยังมีเรื่องที่ต้องเกี่ยวพันกับญาติมิตรพี่น้องที่จะต้องมารบกวนการเงินของท่านซึ่งมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะไม่ว่าปัญหาที่ท่านกำลังจะเผชิญอยู่ในเดือนมีนาคมจะเป็น เรื่องของการงานการเงินหรือความรักอะไรก็ตาม ท่านจะมีหนทางออกค่ะไปสู่ความสำเร็จไปสู่การแก้ไขนั้นได้เพียงแต่ว่าท่านจะต้องมีความอดทนแล้วก็เข้มแข็งและก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาค่ะ อายุใบนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะมันก็จะต่อเนื่องกันนะคะไพ่ใบนี้ถ้าตามความหมายแล้วจริงๆท่านน่าจะเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงค่ะแต่พอเดือนมีนาคมด้วยการคิดมากตึงเครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอันดับแรกเลยค่ะท่านจะเครียดกับเรื่องของการทำงานการทำมาหากินนะคะท่านใดที่ทำเป็นเจ้าของกิจการเดือนมีนาคมค่ะท่านจะอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วท่านจะต้องขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลง แนวทางการทำงานท่านจะต้องออกไปข้างนอกเพื่อที่จะติดต่อหรือทำธุรกิจประสานงานหรือ ไปสัมมนาไปหาแนวทางการทำงานใหม่ๆเพราะว่าคู่แข่งขันเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเรียกว่า มีไหวพริบมีการแข่งขันที่ดุเดือดเพราะฉะนั้น ชาวราศีกันนะคะเดือนมีนาคมเจ้าของกิจการก็จะปรับเปลี่ยนนะคะ ใช้ไหวพริบปรับเปลี่ยนแล้วก็ได้ทีมงานที่ดีอาจจะตอนแรกเนี่ย จะตึงๆหน่อยทีมงานอาจจะยังไม่ประสานงานกันแต่พอกลางๆเดือนไปแล้วเนี่ยจะช่วยเหลือท่านมากขึ้นนะคะก็จะตึงเครียดหน่อยนึงมันก็เหมือนกับเราทำงานมากมันก็พักผ่อนน้อยก็จะให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะพักผ่อนน้อยหรือระบบของการเครียดลงกระเพาะการปวดหลังปวดขาปวดข้อต่อนะคะ และเครียดในประการต่อมานะคะ หากท่านใดที่ มีความรักชาวราศีกันที่มีปัญหาเรื่องของความรัก จะกลายเป็นว่าเอาความรักกับการทำมาหากินไปรวมกันถึงขนาดไม่เป็นอันทำมาหากินเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่าชาวราศีกันเนี่ย เป็นคนที่เวลารักใครรักจริงแล้วก็คาดหวังแล้วก็ คือยอมที่จะให้คู่ครองหรือคนรักเนี่ย เขาเรียกว่ากดดันหรือทำอะไรก็ได้แต่ว่าเหมือนตัวเองพยายามตั้งใจและอดทนแล้วก็อยากจะให้คู่ครองนั้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะมันก็เลยผลมันก็เลยสะท้อนทำให้ท้อแท้เหนื่อยใจกับปัญหาความรักแล้วเวลาไปทำงานหรือทำกิจการส่วนตัวมันก็ไม่มีเรียกว่าไม่มีกำลังใจในการทำงานอันนี้ก็คือทำให้ความรู้สึกของชาวราศีกันที่ว่าสุขภาพเนี่ยสุขภาพกายอาจจะแข็งแรงแต่สุขภาพใจอาจจะท้อแท้อ่อนแอได้ค่ะและความอุตสาหะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินค่ะจริงๆก็ตัวท่านเองเป็นคนที่อาจจะวางระเบียบแบบแผนชีวิตในการคือเหมือนจะประหยัดเงินนะคะแต่ว่าก็ยังเก็บไม่ได้ก็เลยทำให้รู้สึกเหนื่อยๆค่ะบางทีก็เบื่อหน่ายคนรอบข้างของพฤติกรรมคนรอบข้างเหมือนกันนะคะใบต่อมาค่ะใบนี้คือเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะไพ่หนึ่งถ้วยมันก็จะบ่งบอกแล้วว่าการทำงานถ้าท่านทำงานองค์กรนะคะ ท่านจะได้ทีมงานที่ดีนะคะทำให้การงานนั้นราบรื่นนะคะอุปสรรคต่างๆมีมาแก้ไขได้ด้วยทีมงานที่มีศักยภาพและก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะแต่ตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ที่ค่อนข้างจะหงุดหงิดง่ายแต่ว่าเมื่อเป็นทีมงานแล้วเมื่อมี การทำงานนั้นราบรื่นตัวท่านเองก็จะมีชื่อเสียง หรือได้รับรางวัลนะคะ ได้รับการปรับเงินเดือนปรับขั้นขึ้นมานะคะและก็อันนี้ก็จะมีบางท่านค่ะที่อาจจะไปสมัครงานไว้นานแล้วนะคะไปสมัครงานไว้นานแล้วแล้วก็มาได้ข่าวดี มันจะเป็นข่าวดีที่ตัวเองก็เริ่มลังเลค่ะว่าเราจะอยู่ต่อหรือเราจะไปเพราะว่า ปลายทางข้างหน้าก็เหมือนคนที่ท่านไปสมัครงานไว้บริษัทที่สมัครงานไว้เขาให้ข้อเสนอที่ดีกว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นนะคะความมั่นคงหรือเงินเดือนดีขึ้นท่านก็เกิดการลังเลเหมือนกันค่ะและถ้าท่านใดทำกิจการส่วนตัวนะคะ การค้าขายในเดือนมีนาคมจะคล่องตัวนะคะแต่ไงก็แล้วแต่มันก็ยังมีปัญหาเรื่องของบริวารที่ดื้อหรือ เขาเรียกว่าบอกให้ทำอย่างก็ไปทำอีกอย่างก็อันนี้ จะยังทำให้ท่านมีความวิตกอยู่นะคะแต่ถ้าบางท่านจะขยับขยายจะบอกว่าให้ชะลอการลงทุนไปก่อนเพราะว่าการเงินนั้นท่านไม่ได้มีปัญหาหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมถึงแม้จะมีปัญหาการเงินอะไรตัวท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเอื้อเฟื้อสนับสนุนหรือ ทำธุรกรรมทางการเงินก็จะได้การอนุมัติจากสถาบันการเงินอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ใบนี้จะบอกว่าการที่จะขยายกิจการเนี่ยมันทำได้อยู่หรอกแต่ว่าตัวท่านเองเรียกว่าทีมงานนะคะยังหาคนที่รู้ใจหรือ คนที่ท่านจะไว้ใจมอบหมายให้ทำงานแล้วทำอย่างเต็มที่นะมันหายังไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย รอไปก่อนสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ แต่ว่าถึงแม้จะ เตรียมพร้อมที่จะขยายก็แล้วแต่แต่ตัวท่านเองก็ยังไม่ได้หยุดนิ่งค่ะตัวท่านเองชาวราศีกันย์นะคะ ก็ยังจะพัฒนาศักยภาพการทำงานเพื่อให้มันปรับเปลี่ยนหมุนเวียนให้มันเข้ากับยุคสมัยอยู่แล้วค่ะนะคะมันจะทำให้ดูการทำงานของชาวราศีกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือเจ้าของ กิจการก็รู้สึกว่าราบรื่นนะคะมีชื่อเสียง มีการเงินมีอะไรสะพัดขึ้นมาได้ค่ะใบต่อมาค่ะใบนี้ความรักของคนที่คบหาดูใจกันนะคะไพ่ใบนี้คือชาวราศีกันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความรัก ที่คล้ายๆกับว่าเดือนมีนาคมนะค่อนข้างจะท้อแท้มากเหมือนกับว่าอดทนกับคนรักมานานคนรักจะดื้อหรือคนรักจะเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ และก็ตัวท่านเองเนี่ยด้วยที่ว่าคาดหวังกับที่ว่าไม่อยากจะให้รักตัวเองล่มสลายค่ะนี่ใบนี้ยังรู้สึกว่ายังอยากจะให้ ชีวิตรักเนี่ยมันประคับประคองไปแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่ท่านจะต้องอดทนให้มากที่สุดเพราะว่ายังเป็นปัญหาคลุมเครือแล้วก็คนรักของท่านก็ยังไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนนิสัยได้ในเดือนมีนาคมแต่สิ่งที่ท่านจะทำได้คือการปล่อยวางนะคะการปล่อยวางแล้วก็รักษาสุขภาพนะคะแต่ถ้าท่านใดที่เป็นคนโสดมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะ พบหรือมีเกณฑ์นะคะที่จะพบกับคนที่ตัวเองถูกใจโปรไฟล์ดีนะคะหน้าที่การงานการเงินตำแหน่งงานดีแต่ว่ายังมีเขาเรียกว่าไม่ใช่คนโสด ยังเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่เพราะงั้นเนี่ย ท่านก็ต้องเช็คสถานะให้ดีนะคะทีนี้เรื่องของการเงินของชาวราศีกันอันนี้ท่านอาจจะมีกิจการหรือทำธุรกิจเสริม บางทีทำธุรกิจเสริมอาจจะ มี มีการเงินมันกระเตื้องขึ้นดีกว่าธุรกิจประจำก็ได้ค่ะแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยการเงินเนี่ยเหมือนได้มาก็ยังเก็บไม่ได้มันมีเรื่องต้องใช้จ่ายอีกเยอะนะคะและก็อันนี้มีโชคลาภแบบไม่คาดคิดอาจจะได้ที่ดินหรือได้อสังหาริมทรัพย์จากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะและก็อันนี้จริงๆแล้ว ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเรื่องของเงินเนี่ยมันจะได้จากความมุ่งมั่นอุตสาหะของท่านนี่แหละแต่มันจะคนละส่วนกับการมีความโชคดีแบบผู้ใหญ่ใจดีหรือถูกหวยโดยไม่คาดคิดได้นะคะใบนี้นะคะใบต่อมาค่ะใบนี้คือมูละ มูละจะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวสามีภรรยานะคะบ้านที่ดินอันนี้ภาพนี้จะสวยงามค่ะก็คืออัศวินถือเหรียญนะคะ ท่านกับคู่ครองอาจจะเป็นคนที่ มีสถานะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงทั้งคู่นะคะแต่ว่าทีนี้เดือนมีนาคมตัวท่านเองอาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไกลไปติดต่อประสานงานเจรจาทางธุรกิจนะคะอาจจะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ห่างกันแต่ว่าการครองรักของท่านเนี่ยมันแน่นอนค่ะว่าลิ้นกับฟันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันแต่ท่านใช้ความอดทนใช้ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันและก็ให้อภัยกันค่ะและเดือนมีนาคมท่านกับคู่ครองก็รู้สึกว่าเก็บเงินไม่ค่อยได้เมื่อเก็บเงินไม่ค่อยได้เนี่ยท่านอาจจะ หากิจการทำก็คืออาจจะไปซื้อที่ดินนะคะไปซื้อที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อะไรไว้เพื่อต่อยอดทางธุรกิจหรือเขาเรียกว่าลงทุนระยะยาวเนี่ยค่ะซื้ออย่าง ไปหาบ้านหรือคอนโดซื้อแล้วให้เขาเช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะกับอันนึงก็คือท่านจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่จากพินัยกรรมหรือ จาก ในครอบครัวของท่านเองนะคะก็คือชาวราศีกันเนี่ยมีบางท่านเนี่ยเขาเรียกว่าบุญหล่นทับบุญเก่าหล่นทับอีกนะคะ การเงินของตัวเองมีอยู่แล้วนะคะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ยังได้ทรัพย์มรดกอีกนะคะอันนี้ก็เป็น พูดง่ายว่าเป็นไพ่ที่ดีๆออกมานะทำให้เกิดกำลังใจขึ้นนะคะใบต่อมาค่ะ ใบนี้คือความอุตสาหะมานะนะคะคือวันนี้นะคะที่หยิบไพ่มาเนี่ยมันเป็นความบังเอิญซึ่งชาวราศีกันเนี่ยอยู่ในลักษณะของธาตุตามจากราศีก็คือธาตุดินแล้วมาหยิบไพ่ก็ส่วนใหญ่จะได้ไพ่เหรียญก็คือ ธาตุดินความหนักแน่นความมั่นคงอีกนะคะทีนี้ใบนี้ค่ะราชินีถือเหรียญความอุตสาหะมานะของชาวราศีกันมีมากอยู่แล้วค่ะเป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์เวลาได้ทำงานเนี่ยทำเต็มที่บางครั้งเนี่ย คือทำงานหนักเงินกับงานอาจจะไม่ได้มากมายแต่มีความสุขกับการได้ทำงานมีความสุขกับการได้ เหมือนกับบอกหรือแนะนำเพื่อนร่วมงานนะคะแต่ใบนี้นะคะมันจะบ่งบอกถึงบุคลิกลักษณะที่ซ่อนความรู้สึกไว้ จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะ ท่านใดที่ทำธุรกิจติดต่อเนี่ยท่านจะใช้วาทศิลป์ที่ดี แต่บุคลิกของท่านเนี่ยบางทีคนจะมองไม่ออก คือคนจะมองคนละด้านเลยนะคะ ซึ่งเขาถือว่าท่านเก็บความรู้สึกได้ดี และท่านก็มีไหวพริบในการเจรจาทำให้กิจการ การติดต่อเนี่ยมันก้าวหน้าขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่ภาพที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่ายังไงท่านก็จะต้องไม่นิ่งนอนใจในสถานการณ์ของ การแข่งขันทางธุรกิจ ท่านอาจจะต้อง ไปฝึกอบรมหรือหาเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเข้ามา ในการทำงาน ให้มันทันสมัยมากขึ้นนะคะ แต่ใบนี้มันก็จะเตือนท่านต่อว่า คือบุคลิกของท่านเนี่ยท่านมีความคาดหวัง เวลาทำงานทำจริงจัง เวลาช่วยเหลือพนักงานหรืออะไรท่านก็ทำจริงจัง แต่มันมีข้อเสียคือค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปนะคะ เวลาเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องบอกอะไรเนี่ยท่านลองรับฟังความคิดเห็น มันจะทำให้ท่านไม่รู้สึกว่า อยู่กับตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ใบต่อมาค่ะ ใบนี้คือมนตรีคือการได้รับความอุปถัมภ์นะคะ หรือแม้แต่จิตใต้สำนึกของตัวเอง ใบนี้ไพ่ก็ออกมาดีอีก แต่เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ แน่นอนว่าเหมือนกับในเดือนมีนาคมชาวราศีกันมีความโดดเด่น เมื่อมีหน้าที่การงานดี มีคนเมตตาส่งเสริมผู้ใหญ่สนับสนุนก็จะเป็นจุดเด่นนะคะ มีชื่อเสียงเป็นจุดเด่น แต่ว่าใบนี้บางทีอารมณ์ของท่านเนี่ยต่อให้อยู่ในตำแหน่งใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตัวท่านเองจะชอบมีความสนุกสนานร่าเริง แต่ไพ่ใบนี้คือความมั่นใจในตัวเอง มันจะเป็นผลดีกับท่านค่ะ คือท่านเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว แล้วก็ใฝ่รู้นะคะ เพราะงั้นเมื่อมีองค์กรมีการปรับเปลี่ยนอะไร ท่านในเดือนกันยาในเดือนมีนาคมชาวราศีกันปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับองค์กรหรือใฝ่รู้มากๆ ยิ่งจะทำให้ผู้ใหญ่สนับสนุน แต่การเป็นจุดเด่นบางครั้งมันก็กลายเป็นเราหลงลืมตัวเองไปนิดนึง คือทีนี้คำพูดนะคะ คือเราเป็นคนที่มีภาพเนี่ยจะเป็นลักษณะของนิสัยของเด็กที่ว่าไม่ได้ คิดร้ายกับใคร แล้วเหรียญก็คือความเชื่อมั่นในตัวเองถูกไหมคะ เมื่อมาตกตำแหน่งมนตรีก็คือความเป็นเกียรติเป็นเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเนี่ยนะคะ หรือมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเราเนี่ย เมื่อมาอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยเราอาจจะเผลอพูดหรือวิพากษ์วิจารณ์การทำงาน หรือคิดจะสั่งสอนคนอื่น หรือไปหยอกเล่นอะไรกับคนรอบข้างที่เขามีความเชื่อมั่นถือมั่นของเขา อันนี้ก็ต้องระวังอะค่ะ หรือแม้แต่ตัวท่านเองอะ ความสนิทสนมหรือผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ อาจจะเขาเรียกว่าผิดเวลานะคะ ไปหยอกล้อผิดเวลาก็ให้ระมัดระวังนะคะ ใบต่อมาใบนี้กาลกินีคือไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่หนึ่งถ้วยนี่ก็จะเป็นลักษณะที่จะบอกว่า คือพูดโดยภาพรวมก่อนนะคะว่าใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวหากมีปัญหานะคะมันจะสามารถทำให้แก้ไขได้และใบนี้มันจะพูดถึงว่าไม่ว่าท่านคิดจะเริ่มแผนการทำอะไรหรือจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขอให้ท่านใช้พินิจพิจารณาให้รอบคอบนะคะเพราะบางทีท่านอาจจะผิดพลาดในการที่ว่าใจใหญ่ใจกล้านะคะกล้าเสี่ยง นะคะกล้าที่จะ คือไม่สนว่ามันจะเป็นยังไงใบนี้จะเตือนท่านว่าหากมีโครงการอะไรหรือมีคนมานำเสนออะไรให้ท่านคิดก่อนนะคะแล้วท่านจะได้ไม่เสียใจภายหลังหรือแม้แต่เรื่องของปัญหาความรัก ท่านจะต้องคิดเพราะว่าลักษณะของไพ่เนี่ยมันจะเหมือนหาทางออก แต่จะต้องคิดให้รอบคอบนะคะถึงผลได้ผลเสียเพราะหากคิดแล้วแล้วไปตัดสินใจแล้ว ท่านจะเสียใจหรือจะดีใจหรือจะย้อนกลับมามันไม่ได้นะคะและที่สำคัญใบนี้ก็จะย้ำเตือนว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ท่านยังมีผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษานะคะท่านจะมีทางออกแต่เป็นทางออกที่ท่านจะต้องรับฟังความคิดเห็นและก็จะต้องใช้เวลาใช้ความอดทนในการแก้ไขปัญหาไปอย่างละจุดไปอย่างละอย่าง นะคะแล้วมันจะดีขึ้นเองค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ